เวลลี่สไนเดอร์ครับยิงประตูให้กับทีมเจ้าภาพทีมไทยนะครับที่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนายสมศักดิ์เทพสุทินร่วมทีมนะครับตีเสมอทีมจาก เอ เอฟ ซี อย่างสนุกสองประตูต่อสองครับ ฟุตบอลทัวร์นาเมนต์พิเศษครับรายการ FIFA Delegation Football Tournament ที่ราชกรีฑาสโมสร มีเหล่านักเตะระดับตำนานที่เดินทางมาประเทศไทยร่วมฟาดแข้ง นำโดยดีด้าครับคาฟูโรเก้จูเนียร์กิเบโรซิวาครับนักเตะทีมชาติบราซิลชุดแชมป์โลก สองพันสอง นอกจากนั้นครับยังมีดาวิดเตเซเก้ครับตำนานทีมชาติฝรั่งเศสชุดแชมป์โลก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ฮาเวียร์เซนติ เอสบันคัมเบียโซครับฮวนเวรอนอดีตนักเตะทีมชาติอาร์เจนตินา และยังมีครับหลุยส์ฟิโก้ตำนานทีมชาติโปรตุเกสครับคาร์เลสเซดอฟอดีตทีมชาติฮอลแลนด์ และดาวดังจากแอฟริกาครับนำมาโดยซามูเอลเอโตอดีตทีมชาติแคเมรูนและปัจจุบันเป็นประธานสหพันธ์ฟุตบอลแคเมรูนด้วยนะครับ นอกจากนั้นยังมีจอห์นโอบิมิเกลอดีตนักเตะทีมชาติไนจีเรียรวมถึงเอ็มมานูเอลอเดบายอครับอดีตทีมชาติโตโกที่เดินทางมาประเทศไทยนะครับ โดยฟุตบอล FIFA Delegation Football Tournament เป็นการเตะกระชับมิตรกันระหว่างแปดทีมหกทวีปครับประกอบไปด้วยทีมฟีฟ่าทีมไทยเจ้าภาพนะครับและอีกหกทีมจากทวีปสมาชิกฟีฟ่า ประกอบไปด้วยสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือว่ายูฟ่าสมาพันธ์ฟุตบอลอเมริกาใต้หรือว่าคอนเมโบลนะครับสมาพันธ์ฟุตบอลอเมริกาและแคริบเบียนหรือว่าคอนคาเคฟ สหพันธ์ทวีปแอฟริกาหรือว่า ซี เอ เอฟ สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือว่า เอ เอฟ ซี และสมาพันธ์โอเชียเนียหรือว่า โอ เอฟ ซี นะครับเป็นการเตะเพื่อกระชับมิตร โดยแบ่งเป็นสองกลุ่มกลุ่มละสี่ทีมหาอันดับหนึ่งของแต่ละกลุ่มมาชิงแชมป์กัน โดยแข่งขันกันท่ามกลางบรรยากาศเป็นกันเองครับเพราะแต่ละคนก็เคยเป็นอดีตนักเตะบางคนเคยร่วมสโมสรและร่วมทีมชาติกันมาก่อนนะครับ สำหรับทีมไทยในชุดขาวครับนำโดยตัวแทนจากรัฐบาลคือนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรวมถึงนายจตุรนต์ฉายแสง และอดีตนักเตะครับมีทั้งเดอะตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนโค้ชรังชันวิทย์ผลชีวินโค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยสะทองเวียนยีรวดีมาคริสที่เป็นตัวแทนนักฟุตบอลหญิงด้วยครับ โดยเหล่านักเตะไทยนะครับรวมทีมกับนักเตะระดับโลกครับคือกิเบโตซิวามิเกลซากาโดนะครับดาวิดเตเซเก้และเวสลีย์สไนเดอร์นะครับ โดยฟาดแข้งทีมละเก้าคนครับลงสนามพบกับทีมจาก เอ เอฟ ซี ในชุดดำ ปรากฏว่าคู่นี้ครับเสมอกันไปสองต่อสองโดยเวสลีย์สไนเดอร์ครับยิงประตูสุดสวยได้ด้วย ขณะที่ทีมยูฟ่าครับในชุดสีแดงนำมาโดยอเล็กซานเดอร์เซฟรินประธานยูฟ่าลุยฟิโกอังเดเชฟเชนโกอดีตนักเตะทีมชาติยูเครนนะครับ ลงฟาดแข้งกับทีม ซี เอ เอฟ ในชุดสีเหลืองที่นำมาโดยซามูเอลเอโต้ครับปรากฏว่าเกมนี้เชฟเชนโกยังคงโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับและทำประตูได้ด้วยครับ หลังจบการแข่งฟุตบอลทัวร์นาเมนต์พิเศษครับยังมีงานปาร์ตี้ต่อนะครับและในวันพรุ่งนี้ครับไฮไลท์ของการประชุมฟีฟ่าคองเกรสนะครับก็คือการเลือกเจ้าภาพฟุตบอลโลกหญิงครับในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ครับมาลุ้นกันว่าชาติใดจะได้เป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกหญิงในปี สองพันยี่สิบเจ็ด กันครับ